ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางเยอรมันครับ ประจำค่ำคืนวันพฤหัสที่ ห้า มกราคมนะครับ ก็ลองรับชมรับฟังคลิปผมแล้วกันครับ คลิปนี้อาจได้ยินเสียงไม่อาจได้ยินนะมีเต็มๆแน่พอดีมีเครื่องไฟแถวบ้านนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับสามรัฐที่ผ่านมา สองวันที่ผ่านมาอะไรเดิน ก็น่าจะพอรู้นะครับ ก็ลองตัดสินใจดูด้วยกันครับ สำหรับเยอรมันเมื่อคืนเด้งบนล่างตรงๆครับ เจ็ดแปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ เยอรมันเนี่ยห่างจากแต้มเดียวแตกสามตัว ทุกวันเลย วันจันทร์ก็แต้มเดียว วันจันทร์มี สองหกเจ็ด เมื่อวานมี หนึ่งเจ็ดแปด มา ศูนย์เจ็ดแปด แต้มเดียวยิบแต้มเดียวจริง ก็ลุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ครับ ยังไงสำหรับเยอรมันขอให้เดินต่อแล้วกันครับ เยอรมันเปิดที่ลบครับ หนึ่งสองสามห้าห้า ครับ หนึ่งสองสามห้าห้า เปิดเรียง เรียงตรง พี่น้อง สิบ แต้ม เบิ้ล โอ้โหสารพัด ระวังเบิ้ลให้ดีแล้วกันนะครับ สำหรับเยอรมันค่ำคืนนี้เด่นสุดที่จับได้คือ แปด ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง แปด ครับ ถ้าชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ มาแข่งกับแข่งอัดมาอัดคลิปแข่งกับดนตรี <laughs> สองแปดห้าศูนย์ ครับ จับที่ลบนะครับ เพื่อขึ้นบวกกับตัวใครตัวมันนะครับ สองแปดห้าศูนย์ เจ็ดแปด ศูนย์ศูนย์ เก้าแปดแปดศูนย์ มัดหกเข้าไปครับ สามตัวครับ หกสองแปด หกเจ็ดแปด หกเก้าแปด หกห้าศูนย์ หกหกศูนย์ หกศูนย์ศูนย์ แล้วก็หกแปดศูนย์ครับ เดี๋ยวเจอที่ดาวโจนส์ครับ สวัสดีครับผม